เอาเกมในครึ่งเวลาหลังครับมาเริ่มมาเขี่ยยิงลูกนี้ ยังรับเข้าซองครับเตะ เป็นสั้นๆมาออฟเปิดยาวโอ้โหทิ้งมาสวยครับ โอ้จังหวะนี้เอ้าแล้วไปโอ้โหจะโมงออกหลังก็ลูกนี้ผู้รักษาประตูไม่ไว้ใจครับ โอ้ไปปัดกลับมาโอ้โหเกือบเสียเหมือนกันครับทางด้านสุกรพยองยิงไกล เตะทิ้งกลับมาได้จังหวะสองเบิ้ลอีกทีหนึ่งหนุ่ย ล็อกกลับมาข้างในแล้วเปลี่ยนแกนไม่ถึงดักได้ครับสุกรพยองจะสวนกลับครับเอ็ม เก่งโอ้โหนิดเดียวลูกนี้ ถ้าผ่านไม่ได้โอ้โหโอกาสหลุดเดี่ยวมีสูงทันทีแล้วเมื่อสักครู่ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับสุกรพยอง
มาตั้งแต่แรกแล้วเหรอ เอาเหรอ มากินเนี่ย เดี๋ยวค่อยกินนะ มีน้ำตาลมั้ย
โอ้แล้วฟาวไปก่อนแล้วครับแม่มือไปดันครับทางด้านวัด เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับสุกรพยองครับเบสเล่นสั้นๆมาเก่งลงมาล้วงบอลต่ำเลยครับ วันนี้ถือว่ายัง จ่ายบอลทะลุช่องสวยๆไม่ได้ครับทางด้านเก่ง ย้อนกลับมาเบส เอาแล้วเล่นยากครับลูกนี้มา เทพเบสเบิ้ลมาแก้ไขกันมาครับช้าไปนิดนึง เปิดยัดมาลูกนี้ยังเป็นของสุกรพยองครับพี่บอยให้หลุดมาเลยทางขวาจับลูกนี้แล้วรอเพื่อนจับแล้วก็โอ้โหเทพ นี่จังหวะมันไม่ได้ว่าฟุตบอลกระจรผิดเหลี่ยมครับ ให้มาอาร์มรีเทิร์นจะสวนกลับครับดูกันหน่อย อาร์มกลับมาตั้งกันใหม่ดึงช้านิดนึงครับนะรีเทิร์นโอ้โหดูว่าไปเปิดเกมเร็วสู้กับทางด้านสุกรพยองเนี่ย ถือว่าแนวรุกของสุกรพยองนี่มีความเร็วครับหลายคนครับผู้เล่น โอ้โหยังไม่เปิดครับแล้วเปิดย้อนกลับมา คืนอีกทีหนึ่งโอ้เล่นกันมุมแคบๆดูว่าไม่เปิดทิ้งด้วยครับแล้วคราวนี้เปิดมาก็ไม่มีใครครับเบสปล่อยออกหลังไปเลยครับ เอาเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ตั้งเตะคอสั้นๆมาเอ็ม เก่งฝ่าประมาณทางซ้ายครับ เอ็ม ค่อยๆเซตขึ้นมาเล่นสองคนครับเก่ง พี่บอย เก่งอีกครั้งหนึ่งดูว่าเก่ง ตัวเชื่อมเกมตรงกลางเลยโอ้แล้วเปิดสวยด้วยครับเอ็มโอ้โหนิดเดียวครับ โอ้โหจังหวะนี้ถ้าหม่งโดนโอกาสเป็นประตูมีสูงเลยผู้รักษาประตูออกมาแล้วไม่เจอบอลครับทางด้านรีเทิร์นครับโอ้โหนี่เกือบแล้วครับ นิดเดียวครับยังมีโอกาสครับเมื่อสักครู่ สำหรับสุกรผยองจังหวะลูกเปิดนี่ก็ถือว่าได้ลุ้นเหมือนกันครับกระโดดไม่ดีครับออฟ ให้มาสวยด้วยครับ เก่ง โอ้โหเดียวเดียวยิงโอ้โหพี่บอยนี่จังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบเองครับขอแค่แปให้มันตรงกรอบมีโอกาสเป็นประตูมีสูงครับ โอ้นี่หันหลังให้ประตูก็จริงแต่ว่าข้างหลังนี่ไม่มีใครแล้วครับนอกจากตาข่ายกับผู้รักษาประตูครับ โอ้โหถ้าแปให้มันตรงกรอบโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูมีสูงทันทีครับเบสลูกนี้หม่งทิ้งครับไม่ปล่อยเช็ดอีกทีนึงบอลเบิ้ลออกทางขวาสวยครับพี่มัด มองไกลแต่ว่ายิงลูกนี้โอ้โหเจมปัดไม่ดีครับจังหวะท้ายแล้วก็เตะแป๊กครับออกหลังไปเป็นเตะมุมของรีเทิร์นครับ รีบตั้งเตะเลยครับทางด้านรีเทิร์นนุย พอสั้นๆมาวัด ยิงชันแลบจังหวะสุดท้ายเตะทิ้งออกมา อาร์มกระดกหลบมาเก่งเอ็ม โอ้ยจังหวะนี้ฟาวไปแล้วแม่เป็นแฮนด์บอลครับ พยายามจะเล่นเร็วเมื่อสักครู่นี้แม่จังหวะมันต้องบอกว่าเร่งไปหน่อยครับทางด้านสุกรผยองครับพอเร่งจังหวะแล้วมือไปโดนบอลครับเป็นแฮนด์บอลไปเลยครับ ฟรีคิกของทางด้านรีเทิร์นครับมาดูว่าจังหวะนี้ครับจะได้เปิดเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษครับอยู่ที่บอลจะเป็นทางด้านอาร์มครับ วิ่งมาแล้วเล่นลูกสูตรครับออฟโอ้โหบอลมันกระดอนนิดนึงครับเมื่อสักครู่มงแล้วก็ออกข้างครับ เก่งยิงชันหลับแล้วก็ลูกนี้รับเข้าสองครับ เป็นสั้นมาออฟ เปิดข้ามฟากออกมาทางขวาอาร์มสวยครับ ยิงไกลมาแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้ ก็เช็คอยู่แล้วทางด้านเจมส์ เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับจากปากประตูพอสั้นๆครับ เก่ง ขึ้นหน้าไม่ได้วนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ทิ้งยาวขึ้นมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านรีเทิร์นเก็บได้พี่มัดรอเพื่อนเติมอยู่จ่ายแล้วก็ลูกนี้โอ้ฟาวไปแล้วครับ จังหวะเปิดบอลนี่โดนสะกิดนิดนึงครับก็เรียกว่า ไม่แรงแต่ว่าก็เสียจังหวะไปครับเป็นฟรีคิกครับทางด้านขวาครับของรีเทิร์นครับโอ้คราวนี้จะเป็นออฟหรือเปล่าครับมาตั้งบอลเองเลยครับ
พอแล้ว
ออกยิงแล้วก็โอ้โหบอลมันฮุกลงมาก็แม่จังหวะนี้ โอ้เสาสองนี่เกือบได้ครับ โอ้บอลนี่วิ่งมานี่ฮุกลงเฉยเลยครับเมื่อสักครู่ครับโอ้โห ทางด้านสุกรมาหยองนี่แม่ยังเมื่อสักครู่นี้ถ้าตรงกรอบไม่น่าจะทันครับผู้เสาตูโอ้เสาสองก็ฮุกลงมาเกือบเสียบครับโอ้หลุดนอกกรอบไปนิดเดียวเท่านั้นครับแม่เกือบได้ลุ้นแล้วครับ ให้มาจังหวะสุดท้ายบอลเบิ้ลยาวมาวัดเก็บไม่ดีลูกนี้ ออฟ เตะทิ้งออกมาก็ไม่มีใครครับเบส ปล่อยออกเอาไปลูกทุ่มครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ เบสมองข้างหน้าอยู่ยังไม่มีใครขยับครับเทพโอ้ปาไปแล้วครับมา จังหวะออกบอลไปแล้วโดนสะกิดนิดนึงครับ แล้วเล่นเร็วมาเก่งพาออกมาทางซ้ายเอ็ม
มองเขาตลอดวัดอย่ามองบอล
ให้มา บอกโอ้ยจะดูครับนะจะเจาะยังไงครับเนี่ยรีเทิร์นลงไปเล่นเกมรับครับ เก่งโอ้โหแต่หลบมาสวยมากครับเข้าไม่โดนบอลเลยครับวัดครับไปดูเพื่อนครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวทางสนามครับเอาครับ ทำฟาวเสร็จเปลี่ยนออกเลย2คนรวดเลยครับถอดพี่มัดออกอีกคนนึงครับตอนนี้เอาแพ็คแล้วก็ปิงลงมาครับ จังหวะนี้มาลุ้นจากฟรีคิกก่อนครับทางด้านสุกรพยองครับเทพอยู่ที่บอลคนเดียวครับ ปั่นโอ้โหฉลับคานออกครับแม่ โอ้นี่ถ้าลงต่ำกว่านี้หน่อยนึงนี่เสียบเลยครับเมื่อสักครู่โอ้ปั่นได้ดีจริงๆครับจังหวะสุดท้าย แท็กย้อนกลับมา ออฟ เปิดฉลับออกหลังครับเอ้าโอ้โหแม่ไม่ออกครับสกรูกลับมาเข้าซองด้วยอ่ะ เมื่อสักครู่นี่ บอลทำท่าเหมือนจะออกหลังแล้วนะแต่ว่าบอลมันติดซ้ายครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ให้ยัดมาทางด้านซ้ายครับพี่บอย ที่เข้าหาแล้วจะหลบลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านบอลครับว่าวันนี้เจอกับบอลแล้วไปยากพอสมควรครับ เก่งคืนกันมาเอ็มมายิงลูกนี้จากแถวสองครับไม่ตรงกรอบครับ พักบอลครับ แม่นี่ เอ็มนี่ไปบอกผู้ตัดสินว่าบอลมันฉลับครับ เป็นลูกทุ่มของสุกรผยองครับ เก่งแต่เข้าซ้ายมาตอนนี้เก่งล็อกเข้าขวาอีกทีหนึ่งครับจ่ายไม่ผ่านจังหวะซ้ายจะสวนกลับครับ ออฟ คนเดียวให้ทะลุช่องมาสวยครับหนุ่ยแล้วไปลื่นบอลคืนแก้กูแท็กกิ้งลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับมาจังหวะนี้ ทำกันสวยแล้วมากันสองคนครับพี่เทิร์นต้องชมออฟด้วยครับแม่ดึงจังหวะจนผู้เล่นของสุกรผยองครับหลงครับ โอ้จ่ายทะลุช่องไปนี่โอ้หนุ่ยเกือบจะทำได้ดีด้วยแต่ว่าแท็กจริงๆหลุดออกนอกกรอบไปเองแล้วตอนสุดท้าย โอ้โหโอกาสมาเลยแล้วจังหวะ counter attack เมื่อสักครู่ครับเนี่ยขึ้นมาบุกแล้วต่อบอลกันพลาดครับแต่น่าสุกรผยอง เก่งเทพ ซ้ายว่างอยู่ครับเอ็ม โอ้โหแล้วจ่ายคืนมาเทพอีกทีนึงแม่จังหวะนี้เข้าที่บอลครับเตะทิ้งออกไปได้น่าเกลือเหมือนกันครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวตอนนี้เอาอ้ำกลับลงมาเอาแล้วแม่มีทีเด็ดครับอ้ำ พอทางด้านพี่เน่งออกครับ ทุ่มยัดกลับมาเทพ เอ็ม เอาให้ไม่ดีเอาแต่เก่งไปเก็บกลับมาได้จังหวะนี้ไปเองทางซ้ายครับเก่งหลุดมาแล้วก็คืนโอ้โหนี่ครับ ต้องให้เครดิตเลยครับเก่งนี่ลุยสองคนครับเมื่อสักครู่ยืนแพ้โล่งๆครับเทพ ไม่เหลือครับโอ้โหนี่ครับผ่านมาครึ่งทางพอดีครับ เสียประตูที่2จนได้ครับรีเทิร์นโอ้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วต้องชมด้วยเป็นคนที่ไปตัดบอลกลับมาครับ โอ้แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวเลยตอนนี้สำหรับรีเทิร์นอยู่ไม่ได้แล้วครับสำหรับรีเทิร์นครับ โอ้โหนี่มาเสียประตูที่2ครับตอนนี้โดน ขึ้นนำไปอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็โดนขึ้นนำมาแล้วครั้งหนึ่งครับแต่ว่า comeback กลับมาได้ครับ 1-1 แต่ตอนนี้โดนขึ้นนำเป็น 2-1 ครับจากประตูของทางด้านเทพครับเมื่อสักครู่ เทพโอ้โหเบิ้ลมาไม่ผ่านอาร์ม ออฟเอาแล้วคืนบอลพลาดเองครับให้แล้วไปต่อทางซ้ายลูกนี้ปล่อย เอาเอ็มเอายังมีครับเก่งเอ็ม อาร์มว่างเลยครับ ยิงแล้วก็โอ้โหเอ้าเรียบร้อยครับเอ้าไม่ได้ครับ โอ้โหเอาแล้วตอนนี้รีเทิร์นไม่สนใจแล้วครับจังหวะเมื่อสักครู่ไม่ได้ประตูแล้วส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายได้แล้วครับทางด้าน สุกรผยองครับโอ้โหแต่ไม่ได้ประตูที่3ครับ ใครจะออกครับให้สัญญาณเพื่อนครับโอ้ถอดพี่บอยออกครับส่งเอาทางด้านสาธิตลงครับ จะเอาสาธิตลงมาตามตำแหน่งเล่นวิงแบ็กด้านขวาครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเล่นตรงไหนครับ ถ้าลงมาเล่นแบบนี้ก็น่าจะไปทับกับอ้ำครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะยืนตรงไหนครับต้องมีขยับแล้วครับ เบส เก่ง ยกมาสวยครับสาธิตเอ้าแล้วไม่ดี พิมัตออฟดึงจังหวะหลบกลับมา เปิดมาไม่ถึงครับเอ็มเตะสกัดแล้วจังหวะท้ายบอกอ้าวเล่นลูกนี้ไม่ดีครับโอ้โห เหมือนจะไปแตะคืนกลับมาแต่ว่าไม่มีเพื่อนตรงนั้นครับ โอ้โหให้สาธิตมาเล่นเป็นกองหน้าเลยครับ นี่มาแผนใหม่เลยตอนนี้สำหรับทางด้านสุกรพยองวันนี้ศูนย์หน้าตัวเป้าถ้าเกิดเป็นศูนย์หน้าอาชีพเนี่ยก็ มีแค่คนเดียวครับทางด้าน พี่บอยครับวันนี้ครับเรียกว่านัดกับทางด้านพี่บัวไม่อยู่ครับสำหรับสุกรพยองครับก็ ตอนนี้เปลี่ยนมาใช้บริการของสาธิตกับทางด้านเทพครับข้างหน้าครับ ยืนเล่นแนวลุกอยู่ครับ อาร์มจุดพุยาวขึ้นมาลูกนี้เบสหม่งทิ้งได้แล้วก็ บอลจังหวะสองเป็นของรีเทิร์น ให้ตัดมาบอล เจอกับเอ็มครับทางด้านขวาครับโดนลุมสองแล้วเลี้ยงออกข้างไปก่อนแล้วครับ ว่าวันนี้ก็เล่นถือว่า drop ลงไปครับบอลเล่นผิดพลาดหลายจังหวะครับ เซตกันสวยทางซ้ายอาร์หลุดขึ้นมาเอ็ม ให้เทพเอาจับไม่ดีแล้วตอนนี้ไปชนกันเองครับยิงฉลับแล้วก็ได้เป็นเตะมุมมาถูครับจังหวะนี้ โอ้โหเนี่ยลูกยิงไกลก็ถือว่าเทพก็ทำได้ดีคนก็เท้าซ้ายครับ เทพซ้ายอ้ำขวาครับโอ้โห ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับมีสองทางเลือกครับ พอเล่นสั้นครับ ให้ย้อนกลับมาอ้ำ ต้องคืนครับเบสยิงแล้วก็ไม่ตรงกรอบเนี่ยต้องเด็ดขาดครับจังหวะแบบนี้ ถ้าเกิดเล่นไม่เด็ดขาดแล้วไปโดนสวนกลับนี่อันตรายครับ เปลี่ยนแกนข้ามออกมา ออฟโอ้โหไม่ยิงไม่ติดสายครับ นี่เดี๋ยวนะคู่อ้ำนี่ยืนห่างครับ จังหวะแบบนี้ปล่อยให้ออฟได้ลองนี่มีโอกาสครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับสุกรพยอง ทิ้งบอลยาวขึ้นมาลูกนี้มัดโมงได้อ้าวแล้วเป็นสาธิตเก็บกลับมาได้ครับคืนมาเอ็ม พอสั้นๆมา เทโอ้โหหลุดมาสวยแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับป้า เป็นตั้งเตะจากปากประตูโอ้เวลายังมีครับตอนนี้อีก5 นาทีเศษๆครับสำหรับเกม ในครึ่งเวลาหลังครับ ออฟ บอล กลับมาตั้งกันใหม่ออฟอีกครั้งหนึ่งเอ้าแล้วบอลมันพันแข้งพันขาอยู่ พาออกมาทางซ้ายครับ มัดอาร์มกระดกเราดูครับตัวลุมสองเล่นยากครับมา ยังได้ไปลูกทุ่มครับทางซ้ายครับสำหรับรีเทิร์นเล่นเร็วครับอาร์ม ไปทางแคบครับเราก็จังหวะนี้ ฉลับแล้วก็เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับแม่จังหวะสุดท้าย ไปฉลับผู้เล่นของรีเทิร์นออกไปเองครับ ตั้งเตะจากปากประตูตอนนี้ดึงเวลาไปด้วยครับจังหวะบอลหยุดครับ เอ้าแล้วเอ้าโอ้โหไม่เก็บกลับมาก่อนครับพยายามจะดีต่อเลยครับ เรียกว่าบอลน่ะมันมาแรงไปหน่อยด้วยครับเมื่อสักครู่สุดเหยียดแล้วครับอ้ำ โอ้ทิ้งมาสวยครับอาร์ม สาธิตเก่งแล้วจะสวนกลับอาแล้วข้างหน้าอ้ำคนเดียวอ้ำแต่งเข้าขวาแล้วยิงหักข้อโอ้โหนี่ลูกเก่งเลยเอ้าแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ จุดเริ่มต้นเลยครับอ้ำครับ โอ้โหนี่ลูกถนัดแล้วแต่งออกขวาแล้วยิงเสาแรกครับนี่ครับเป็นทีเด็ดจริงๆครับแล้วเป็นเทพเดี๋ยววิ่งมาถูกที่ถูกเวลาผู้สาประตูปัดไม่ พ้นอันตรายด้วยครับ โอ้ตอนนี้ได้ประตูที่3นี่ถือว่าโอ้ตอนนี้ความห่างเป็น2ประตูนี่ ถือว่าโอ้เล่นได้มั่นใจขึ้นแล้วตอนนี้พวกเขาโอ้โหได้ลูกที่2นี่สบายแล้วครับ เรียกว่าโอ้ความกดดันนี่ลดลงไปเยอะครับสำหรับสุกรมยองโอ้โหแล้วดูครับแม่ผู้สาประตูดึงเวลาด้วยครับ ทุ่มยัดออกมาเก่ง อ้ามฝากออกมาทางขวาสาธิต ให้ยัดเข้ามาถึงก่อนพิวัตรเอาเก่งเกือบจะพลาดยังได้อยู่ครับสุกรมยองแก้กันสวยครับเอ็ม หลบแล้วอ้าวได้ครับจังหวะนี้สาธิตให้ไม่ดี เอ็มโอ้โหซ้ายมีขวามีเลือกเลยครับอ้ำยิงโอ้โหคราวนี้ยิงไม่ตรงกรอบไม่แปรครับมาปกติจะยิงเต็มข้อครับโอ้แล้วจังหวะนี้ไปแปรผิดเหลี่ยมไปเองครับ ลุยขึ้นมาทางขวาปินเราเปิดหักข้อมาไม่ผ่าน ต้องได้ประตูที่2ก่อนครับสำหรับรีเทิร์นครับตอนนี้แม่ จะทุ่มไกลหรือเปล่าครับโอ้ในกรอบเขตโทษต้องเข้าไปครับ ทุ่มไกลมาลูกนี้โหม่งไม่ถึงแถว2จะสวนกลับ เก่งวนหาช่องอยู่ เอ็มเก่งอีกครั้งหนึ่งทำท่าจะเปิดแล้วฝากออกมาซ้ายครับสาธิต ให้ออกมาโอ้โหว่าครับเอ็มขวา2คนครับ โอ้โหอ้ำอีกแล้วครับ โอ้นี่2จังหวะซ้อนๆเลยครับยิงออกแบบนี้ครับเน้นที่จะแปรครับ โอ้โหดูครับน่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้ครับจังหวะแบบนี้ เปิดยัดมาครับไม่ตรงก่อนจะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับผู้ตัดสิน จะเอาพี่เน่งกลับลงมาครับถอดใครออกครับเอ็ม ถอดเอ็มออกนี่ อาจจะเป็นผู้เล่นที่ยืนอยู่ไกลที่สุดด้วยหรือเปล่าครับตามแท็กติกเลยครับ โอ้พักโอ้ลงสวยด้วยครับ อ้ามมาอีกแล้วครับอ้ามทางขวาไปต่อออกไปก่อนแล้วครับแม่ชัดเจนครับลูกนี้เต็มไปครับ บอล เทพนับกลับมาทางขวา พี่เน่งให้มาอ้ามลูกนี้สุดเส้นแล้วก็แตะหลบมาได้ครับ ให้กลับมา เน่งโอ้โหขึ้นไม่ได้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่เบสครับนี่ครับ ดึงบอลไว้กับตัวครับเบส
ยาวได้ยาวได้
เปลี่ยนกันโอ้โหแก้ไขสวยมากด้วยครับทางด้านสุกรมยอง อ้ามมาซ้ายมาขวานี่แม่ไปทุกตำแหน่งเลยครับอ้ามลงมาในครึ่งเวลาหลังนี่ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่ถูกที่ถูกเวลาครับเอาอ้ามลงมาในสถานการณ์ที่ต้องการประตูแล้วได้ครับ โอ้โห มีส่วนสำคัญเลยครับอ้ามครับ โอ้ไหลมาสวยครับออฟ เสียบอลโอ้เก่งล็อกมา ขวาสั้นๆครับ พี่เน่งไปเองทางขวาแล้วไม่มีใครเติมขึ้นมาพี่เน่งเปิดยัดเสาแรกโอ้โหชนผู้รักษาประตูนิดนึงครับ แล้วก็เป็นลูกทุ่มของสุกรพยอง เวลาจริงหมดแล้วครับทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับ โอ้2 นาทีต้องการ2 ประตูแล้วตอนนั้นรีเทิร์นยากแล้วครับ เก่งย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เบสเกมที่แล้วพวกเขาแพ้กับเพื่อนอาสามมาครับทางด้านสุกรพยองก็เลยว่าเกมนี้แม่หมายมั่นปั้นมือว่าต้องการ3 คะแนนครับเอ้าแล้วไปแย่งกันเองครับลูกนี้เสียบอลกลับมา บอลลุยขึ้นมา 3-2 ครับให้กลับมาบอลทางขวาโล่งเลยจับแล้วก็เลือกยิงไม่ผ่านเอ้าติดเซฟอีกทีหนึ่งโอ้โหอาร์มครับ โอ้นี่จังหวะจ่อๆเลยผู้สาวตูเซฟ2จังหวะไปจังหวะที่2นี่โอ้โหไม่ได้เซฟด้วยแล้วไปโดนหน้าครับ โอ้เลยก็ถือว่ายืนตำแหน่งดีครับผู้สาวตูออกมาเร็วมากครับ โอ้โหอาร์มนี่จับบอลแรกก็จับดีแล้วแต่ว่าโอ้ดูผู้สาวตูออกมาแล้วยืนตำแหน่งดีครับ ให้บอลช้าลูกนี้เสร็จครับแล้วก็เตะออกข้างไป ไอ้ลูกทุ่มของสุกรใบหยองครับทางด้านซ้ายทดเวลามาเจ็บ2 นาทีครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้เตะไม่โดนครับเจมส์ แต่กลายเป็นหลอกสวยเลยครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ โอ้เรียกว่าเกมนี้โอกาสที่จะกลับมานี่น้อยแล้วครับทางด้านรีเทิร์นครับ ตามหลัง2ประตูครับโอ้ยากครับ ออฟ แล้วไปยิงไกลลูกนี้นี่ไม่ตรงกรอบเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้งสุกรพยองแล้วก็รีเทิร์นครับโอ้โหเรียกว่า เป็นสุกรพยองครับทำได้ดีกว่าชัดเจนครับแล้วก็เอาชนะไปได้ครับเชิญที่กลางสนามเลยครับทั้งสองทีมครับ สำหรับเกมนี้ก็ต้องเรียกว่าสุกรพยองนี่ทำได้ดีกว่าครับแล้วก็จบสกอร์ถือว่าจังหวะประตูที่3นี่มีโชคด้วยครับทำให้หนีห่างเป็น3-1เนี่ยก็ทำให้ความหวังของรีเทิร์นมันลดลงไปด้วยครับต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งรีเทิร์นแล้วก็สุกรพยองครับสำหรับ Man of the Match เกมนี้นี่